สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ชาว eFootball ทั้งหลายนะครับ อยู่กับผม PARUj CHANNEL กันอีกเช่นเคยนะฮะ ในวันพฤหัสนี้เนี่ยหลังจากตัวเกมปิดปรับปรุงและเปิดเข้ามานะ เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วนะ ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปนะนั่นก็คือปุ่มเรียกว่าปุ่มแย่งบอลไล่บอลนะครับว่าเฮ้ย มันมีการปรับเปลี่ยนนะตัวเกมเขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของปุ่มนะครับบางทีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับทำไมปุ่มแย่งบอลของเราเนี่ยเรากดแย่งบอลอะทำไมมันถึงไม่เข้าไปแย่งวะมันถึงไม่วิ่งนะครับลองจะเสียบอลให้ดูนะ เนี่ยเดี๋ยวเสียบอลให้ดูก่อน อ่ะนี่ครับปุ่มแย่งบอลที่เคยกดทุกทีเนี่ยทำไมมันแย่งไม่ได้นะครับเพราะว่าโปรเกมเปลี่ยนนะครับเราจะต้องไปกดปุ่มด้านล่างนี้นะเนี่ยด้านล่างที่ผมกดอยู่นะครับที่เขียนว่า dash นะฮะ นี่ครับปุ่มมันสลับกันนะปุ่ม dash กับ match up นะครับมันสลับกันนะครับตัวเกมเขามีการปรับเปลี่ยนนะซึ่งใครที่เล่นไปสักพักแล้วก็อาจจะชินแล้วนะครับอาจจะชินเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชินก็สามารถมีการทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่ผมจะทำให้ดูนะเนี่ยปุ่ม match up เนี่ยคือปุ่มดักทางบอลนะครับปุ่ม dash คือปุ่มแย่งบอลนะเนี่ยวิ่งแย่งบอลเราสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยการกดที่ ตัวหยุดนี้นะครับตัวหยุดนะ ชึบนะครับแล้วก็กดไปที่ player setting นะครับ player setting แล้วก็กดแล้วก็เลื่อนมานะครับกดคำว่า button นะครับผมนะ button นะครับกดเข้ามา ฟึบนะครับจะเห็นคำว่าให้เล่น2อันนะก็คือทำเกมรุกกับตั้งรับนะครับให้เรากดไปที่ตั้งรับนะก็คือ defending นะฮะ ชึบ นี่ครับก็ให้เรากดไปที่ปุ่มนะปุ่มที่เราต้องการนะก็คือก็ปุ่ม match up นะครับผมเราอยากจะเปลี่ยนเนี้ยปุ่มอันนี้นะให้กลายเป็นปุ่มเดิมนะก็กดเข้าไปที่ปุ่มมันก็จะมี4อันให้เราเลือกนะครับถ้าอยากจะให้กลับเป็นเหมือนเดิมเลยนะเอาที่เพื่อนๆคุ้นเคยและเคยเล่นนะครับกดเข้าไปคำว่า dash นะครับผมนี่ฮะ dash กับ pressure แค่นี้แล้วกดคำว่า done นะมันจะสลับ นี่ครับมันจะสลับกันนะให้กลับมาเป็นแบบเดิมที่เพื่อนๆเคยเล่นเคยใช้นะครับแต่ถ้าเกิดใครชินแล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับผมจะเสียการครอบครองบอลให้ดูเนี่ย เห็นไหมมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับเนี่ยปุ่มแย่งบอลของเพื่อนๆเดี๋ยวเสียบอลให้ดูอีกทีนึงนะ ฟึบนี่ครับ เห็นไหมปุ่มแย่งบอลทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จอยากจะได้ปุ่มแบบเดิมก็สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับในวันนี้นะก็ประมาณนี้นะก็ข้อมูลนะครับที่อยากจะปรับเปลี่ยนสำหรับใครที่ยังงงกับเรื่องปุ่มอยู่นะครับก็ประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนใครที่รอดูคลิปอะไรอยู่นะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับว่าอยากจะดูคลิปไหนอยากจะให้ผมทำอะไรนะก็บอกกันได้นะผมจะได้เร่งทำให้เป็นพิเศษนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงนี้ด้วยสวัสดีครับหวังว่าจะมีความสุขกับการเล่นนะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับผมขอฝากกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า PES Mobile by ParujCHANNEL นะครับผมเป็นกลุ่ม Facebook ของผมเองนะฮะที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อไว้แจก สัญลักษณ์พิเศษต่างๆนะครับที่น้อยคนจะมีนะสัญลักษณ์ทาง eFootball พิเศษต่างๆนะครับในกลุ่ม Facebook ก็แจกเอาไว้ในนั้นนะครับรวมถึงไว้พูดคุยข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับตัวเกม PES ตัวเกม eFootball นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้นะ พิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่า PES Mobile by ParujCHANNEL หรือกดลิงก์ที่ description ของคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ